มีฝนตกหนักหลายวันติดต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นทำให้น้ำเนี่ยท่วมรอบตัวเมืองเลยถนนบางเส้นถล่มบ้านเรือนจมน้ำพวกเราจะออกไปสำรวจดูซิว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตหนักขนาดไหนแล้วเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ในบางส่วนเราไปดูให้เห็นพร้อมๆกันเลย ตอนนี้น้ำท่วมรอบตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นพวกเราจะออกไปสำรวจกันอูเล็บ
เฟ่เฟ่
หมดอะไรวะสีอะไรวะ
Yellow
พวกเราสามคนไม่ไหวกลัวจระเข้ที่หลุดมาหรอก
เดี๋ยวนะตะกี้เราเดินผ่านนะเราเจอซากปลาครับทุกคน
อะไร
อ๋อเฮ้ย
ไหน
นี่คือซากปลาเนี่ยมดเขายังมากินอยู่เลยครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำตรงเนี้ยมันท่วมเลยนะครับทุกคนแล้วปลาตัวเนี้ยน่าจะหนีน้ำไม่ทัน
เออ อืม
ใช่
อ๋อ
นะครับก็เลยแห้งค่อยๆแห้งแล้วก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันลดกว่านี้เราอาจจะทำคลิปมาช่วยปลาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าประเด็นบอสเอาข้อมูลมาซิที่เรา
จอดช็อตที่มันลดใช่ไหม เอ้ย
research
อะไร
เออ ผมไปเจออัน
มีข้อมูลด้วยเห
มันมี
นี้มา
รอ
มันมีข้อมูลบางอย่างที่หลุดมาเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีนอกจากปลานะครับผมตามฟาร์มต่างๆที่หลุดมามีอีกหนึ่งฟาร์มนั่นก็คือฟาร์มจระเข้จระเข้
ความจระเข้ได้รับความเสียหาย
มันลดตัวใหญ่อย่างนี้เลยอะแล้วเราจะรอดไหม
โอ้แล้วมันไปอยู่ตรงซอกไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนอนมาตั้งเยอะเลยเป็นไรไม่กระปี้กระเป๋าเลย
กลัวจระเข้อ่ะ
น้ำก็ใส
โอ้โห
มี
น้ำ
มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
แน่
มันอาจจะนอนรอจ้องพี่เมย์อยู่ใต้นี้
ๆเออ
เราก็ไม่มีทางรู้นะครับทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกไปเราจะไปจุดที่มันไม่น่ากลัวมากนะครับนี่คือเรือในการเอาชีวิตรอดของเรานะครับผมมี
ใช่
โอ้ว้าว
ทั้งหมด สองลำผมตั้งใจที่จะมาช่วยนะครับผมกับครอบครัวผมเนี่ยเดี๋ยวจะเอากล่องยังชีพเนี่ยมาแจกให้กับคนที่ประสบภัย
นี่เอาเรือพายมาด้วย
ใช่
มีเสื้อชูชีพ
บางจุดอาจจะมืดนะครับมีไฟฉายมีหมวกกันร้อนนะครับผมแล้วก็มีของตุนนะครับผมมีขนมสแน็คแจ็คแล้วก็มีข้าวเออ
มีข้าวแล้วก็มีน้ำเปล่า
อ่ามีครบเลยนะครับแล้วจระเข้เวลามันกินอ่ะมันไม่ใช่กินแบบงับงับงับนะมันจะลากเราลงไปในน้ำก่อนแล้วมันจะหมุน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 ก่อน
เขาจะอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันข้ามผมไปผมจะอยู่ เอาเลย
ไปกัน
ไปกัน
ไป
นี
เอ้
่
ยลอยเลี้ยง
เออใจเย็นใจเย็น
เอาขึ้นไป สวย
ว้าวเฮ้ย
อ่ะแล้วเอาพี่เมย์ไปสู่นู่นแล้วหันมาหาโอ้อ่ะยิ้มยิ้ม เป็นกำลังใจให้นะ ไปคนเดียวซะ แม่น้ำนี้นะครับทุกคนนะมันเชื่อมกับแม่น้ำชีที่อยู่ฝั่งขวาด้านนู้นพี่ก๊อตเสร็จ้ปั๊บทุกคนมันเป็นที่แหล่งที่นำพาแบบพวกฉลามหัวบากที่อยู่ในน้ำจืดได้หรือว่าจระเข้
โอ กว้างมาก
โอ้
มา
โหเธอปิวอ่ะ
อ่า ไม่ได้บิว
ต้องถามอะไรมาทำอะไรตรงนี้ได้งั้นนะ
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปสำรวจกันดูว่ามีใครที่ลำบากหรือว่าแบบต้องการความช่วยเหลือไหมเราจะได้มาช่วยไงอ๋อต้องอย่างนี้ว่ะ นี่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 พี่ให้ทำเร็วแล้วเราก็ประกอบไว้เออมันจะได้ไม่หลุดไปเชฟเย
อ๋อมันจะได้ไม่หลุด
เย้
้
ยอด
เอาเอา ไม่น่า
พายไม่เป็น
เอาลงมาแล้ว
ไปแล้วนะ เออตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะออกเดินทางไปสำรวจจุดแรกของเรานะครับก็คือบ้านที่เป็นสังกะสีตรงนั้นนะครับทุกคนซึ่งเป็นบ้านที่ไม่เหมือนเป็นบ้านเนาะเป็นเหมือนจุดพักแสดงว่ามันเป็นที่ที่เอาไว้พักผ่อนเวลาเขามาทำนาตรงนี้เนี่ย
เถียงนาเขาเรียกเถียงนา
เป็นเถียงนาเก่าเขาบอกว่าจระเข้ที่พบเจอเนี่ยความยาวสามเมตรเนี่ย
อยู่ตรงเถียงนาเหรออ้าวไม่เอา เอาทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ล่ะเอาเสื้อชูชีพออกได้ไหมอ่ะ
ได้ อาจจะไม่ออกเหรอเฮ้ยแต่ว่าเรือยางเราอ่ะถือว่าโอเคมากนะครับทุกคนเนี่ยดูดินะไม่จมนะ
ใช่ไม่จมสบายมากเลยจากที่กลัวไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
เออ เอ้ยใจเปล่า
ใช่ไม่เอา เข้าไปเลย
บอสระวัง
ระวังนะ
ระวังอะไรที่มันแหลมๆทำให้เรือเรามันจมนะ
อยู่เฮ้ยระวังตะปูนะตะปูตามเสาเยอะมากพี่
ใช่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 ตะปูตะปูเยอะมากลมลื่นมากอ่ะทุกคนดูดิ
เฮ้ยดูดิพอเราเข้ามาลมเย็น
สบายมากเลยอ่ะ
ผมสังเกตว่าเห็นจิ้งจกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ
อุ้ยอุ้ยอยู่แอบแอบ
ทำไมน้องนิ่งจัง
ไหม
แล้วมันจะออกไปยังไงในเมื่อน้ำมันท่วมบริเวณตรงนี้หมดเลยอ่ะ
ช่วยน้องไหม
โอ้โห
จบ
ไม่กล้าจับจิ้งจกอะสิประเด็นเลยพี่เมย์นอนนอนนอนหงายเงือบไปเออเงยไป
เดี๋ยวหมวกติด
เออ
ไปเลย
วัดดันไปไหม
ระวังนะนอนไว้พี่เมย์มันจะซุยหัวแล้วมันจะซุยหัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยของหนูปะเนี่ย ล้มเฉย
โอ้ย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 
แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย
บอสบอสบอสออกมาดีๆปกติไหมโอ้บรรยากาศตอนนี้น่ากลัวมากนะครับทุกคนเพราะว่าน้ำบริเวณตรงนี้มันขึ้นสูงมากจนทำให้ต้นไม้เนี่ยนะครับผมเกือบจะมิดต้นแล้วอ่ะ
มืดจับมืดมืดจับมืดมืดจับมืดจับมืดจับมืด
โอ้โหตอนนี้เราเข้ามานะครับทุกคนก่อนจะถึงบ้านหลังนั้นน่ะดูสิผมไม่แน่ใจว่าแบบมันเป็นบ้านที่คนน่ะอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับทุกคนแต่ว่าจมเกือบจะมิดเลยอ่ะครับทุกคน
อุ้ยโอ้เข้าไปไม่ได้ตอไม้เต็มเลย
โอ้ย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 
โอ้
น้ำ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 
ระวังระวังโอ้ข้างหน้ามีอีก
ไหน
ตรงไหน
เออว่า
มีอีกหลังนึง
สองหลังเลยครับตรงนี้ที่จมไปนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้แบบแหลมมากเลยนะครับทุกคนวิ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 เราดิฟเราดิฟเราดิฟพี่เมย์เราดิฟ
รีบไปแล้ว
เฮ้ยบอสดีๆระวังเดี๋ยวมันล่มนี่ครับเพื่อนๆครับ
โหเขายกสูงมากดูบันไดดิหายไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็บ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระชังเลี้ยงปลาเก่า
อ๋อ
แล้วมันก็ลอยขึ้นมาแสดงว่าตรงนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เขาทำเกษตรกรรมครับทุกคนสังเกตจากไม้ที่มันเป็นซุ้มๆเห็นไหม
เออนี่ที่เขาปักปักไว้ทำ
เออแล้วเขาก็ประสบปัญหาน้ำท่วมทำให้พืชผักของเขาเนี่ยมันเสียหายหมดเลยนะครับแล้วก็ที่เขาเลี้ยงปลาเนี่ยน่าจะหลุดไปหมดด้วยนะครับแล้วก็เขาอพยพออกไปเลยนะครับทุกคนขึ้นไปพักผ่อนกัน
โอ้น่าเสียดายอ่ะ
เย้
หน่อย ขึ้นไปขึ้นไปได้ไหมอย่าตกนะพี่เมย์เก่ง
เฮ้ยพี่เมย์ขึ้นได้เฉย
ไปขึ้นมาแล้ว
โอเค
พี่เมย์
มาเราเอาเชือกผูกกันเรือไว้ก่อนนะ
ได้เลยสุดยอดโอ้โหเป็นงานจังเลยว่ะ
เอ้ยพี่เมย์ เสียวฉลาดว่ะ
แน่นอน
บรรยากาศโคตรดี
เยี่ยมมากเลย
เออ ตอนนี้เราก็จอดเรือของพวกเรานะครับผมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ผูกเชือกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน
โอ้โห
โอ้เธอพี่อยู่แล้วเสบียงขึ้นมาเลย
โอเค ได้เลยเราไปเอาเสบียงเลยเมย์
เดี๋ยวพี่มุน
เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งกินสแน็คแจ็คสองรสชาติใหม่นะครับทุกคนนี่ ห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเด็ดเผ็ดมันนะครับทุกคนนี่มา
โอ้โห
งาเชิญ
จ้า
โอ้โห เป็นไง
หอมหอยเชลล์ย่างมากๆกับอีกรสชาติหนึ่งก็ไม่แพ้กันรสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วนี่นี่ รสชาตินี้นะครับผมใส่ข้าวคั่วจริงๆเต็มๆเคี้ยวสนุกแล้วก็เคี้ยวมันขึ้นไปอีกนะครับทุกคน
อือหือ
อือหือ
ถึงจะเป็นคำเล็กๆแต่ให้รสชาติที่ยิ่งใหญ่
โอ้โห
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับขอท้าให้ทุกคนไปลองนะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับทุกคนนี่
ไปหาซื้อกันได้เลย เพราะฉะนั้นเติมพลังกันหน่อยนะ
ได้เลยมาทุกคนมา
กะเพราหมูกรอบ
โอ้โห
โอ้มีไข่ดาวด้วย
ยอดตัดตะแดงได้แบบ
ได้ ได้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 
งะงะ ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งสังเกตว่าบ้านเขาอ่ะเพิ่งทำใหม่ด้วยนะครับทุกคนดูสิกระจกอะไรเนี่ยน่าสงสารมากอ่ะเฮ้ย
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
มาดูน้ำท่วมครับ เฮ้ยผมเห็นออกนี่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 ด้านนู้นด้านนู้น
โอ้
ลอยมาทางนู่นนะ
ใช่ใช่เออ ได้ครับขอบคุณครับอันนี้บ้านพ่อเหรอ
ค่ะ
พ่อไม่ได้สั่ง
อ๋อพ่อเป็นคนสร้าง มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับตอนนี้ให้พ่อเขาไปเก็บโอ่ง <laughs> ลงก่อนอึ๊บอ่า
ไปเลย
เก่งมาก
เอ้ยเอ้ย
อะไร
เอา
เฮ้ยบอสสู้ๆบอสไปคนเดียวได้ป่าวะเรือมันไส้ดิ เฮ้ยมันไปไม่ได้เลยว่ะพี่เมย์
ลมมันแรงโอ้
ลมมันต้านมาด้านนี้ว่ะบอสดูผมดิดูผมดิ
โอ้
ต้นไม้มันบังลมให้เราอยู่ตอนเนี้ยตรงเนี้ยง่ายกว่า
ใช่โอ้เหมือนพระเอกเกาหลีเลยดูดูดูพายเรือ
มาเซนาโกดาบังกะเด
ไม่ไม่ตะกี้เพลงอะไรบอส
ไม่คิดไม่ไหวหมดหรือไทยมอ ได้แต่คิดสนิทและชิบหาย
คิดคิดว่าด้านล่างตอนนี้เรามีตัวอะไรอยู่เปล่าไอ้เกม
จริงๆไอ้แค่มันอาจจะมองอยู่แต่ว่ามันเห็นแล้วมันสงสาร
จะไปสำรวจเพื่อช่วยเหลือคนอื่นแต่เราเอาตัวเองกันไม่รอดเลยครับ
เราช่วยเหลือตัวเองก่อนตอนเนี้ย
เนี่ยคุณพ่อเขารับลากโอ่งลากโอ่งอยู่ ทุกคน
เขาตามหาองค์เจอแล้วลุงบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เฮ้ย
อาปง
เฮ้ยมันหิน
โอ้ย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  บริเวณตรงนี้นะครับทุกคนครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำตกเก่าเห็นช่องข้างบนไหมครับทุกคน
อ๋อเออว่ะ
แล้วก็ไหลลงมานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำแต่ว่าพอน้ำมันท่วมอ่ะเรียบร้อยเลยครับปลาเนี่ยหลุดไปหมดแล้วนะครับน้ำมันไม่ลึกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเดินเอาดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงจากเรือไปเลยปึ๊บ
หาจมไปหมดเลย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยแต่ว่าเสียวขามากเลยพี่เมย์
โอ้ยโอ้ยผมตามไป
ระวังนะ
มันจะมีไอ้ตัวใหญ่ๆหรือมีงู
มันคืองูน้ำ
งูเหลือม มีปลาที่เขามาดักแล้วมันได้หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปด้วย
โอ้ยได้แล้วอ่ะพี่เมย์
อะไร
มาเป็นปลาขวดเลย มาเป็นขวดเลยเราได้อาวุธต่อสู้กับพวก
โห
อาวุธของชาละวัน
ไก่ทอง
เลยเฮ้ย
จระเข้หนีไปแล้วเราปลอดภัย
น่ามุ่งมั่นมาก
ปุ้ม เรียบร้อยเลย
เล่นสไลเดอร์
ระวังระวัง
ส่วนน้ำไดโน
ไปเลย
เด็กชายกรลงมาเลย
มีควายวอเตอร์พาร์ค
ย้ายที่กันดีกว่าบอสท่วมไปไกลถึงนู่นเลยส่วนด้านซ้ายนี่ก็โอ้โห
เจออะไร
ฮะ
เจอ
อะไร
เก็บมาให้ดู
อะไร
อะไร
นี่
เฮ้ย
อุ้ยมีปลาตายเลยเหรอ
โอ้มันตายแล้วเหรออุ้ย
อุ้ยแต่ว่าตาเพิ่งตาย
อุ้ยตกใจนึกว่ามันดิ้น
ตายังไม่ใสเลยถ้าเกิดตามันขาวๆแสดงว่าตายนานแล้วอันนี้คือเพิ่งตายวันนี้นะครับทุกคน
สาร
บอสดมดีกลิ่นคาวมากไหม
เฮ้ยทำไมต้องดมเนี่ยอุ้ยเหม็นเหม็น
เมนเหรอ
มันเหม็นเหม็นอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ารถเนี่ยขับผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้นะครับ
ไว้
ไปเขาไว้ตรงนี้นะครับโอเค
แปด
ดูขอบดิมันเคยท่วมถึงประมาณตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมน้ำจากเขื่อนปล่อยมาท่วมไปหมดเลย เออตอนนี้เราได้ยินเสียงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับมันเป็นโรงเพาะจิ้งหรีดแน่เลยอ่ะ
โอ้ยเต็มเลย
แต่น้ำเน่ามากพี่เมลอนก็ได้เน่าเน่ามากเน่ามากโอ้โหจิ้งหรีดเต็มเลย คือปกติแล้วเวลาผมเลี้ยงแบบสัตว์เลี้ยงในสตูที่ต้องกินจิ้งหรีดแต่ผมไปซื้อไกลมากขอนแก่นมันไม่มีขายอ่ะแต่ตรงเนี้ยเอ้ยอันนี้อยู่ห่างตัวเมืองมาไม่ไกลมากอ่ะทุกคนครับตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมอยู่ด้านในแล้วต้องขึ้นเรือแล้วนะครับ
มาขึ้นเรือเลย
ไปแล้วพี่เมย์
ให้ไวพี่เมย์ให้ไว
โอเคโอ้โห น้ำเข้ามาหมดแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาน้องมาด้วย
มาเป็น มาเป็นตะเกียบเลยโอ้โห
อุ้ยบ้านอูดู
โหเนี่ยดูสิโคตรน่าสงสารเลยอ่ะบ้านเขาอ่ะที่เขาอยู่อาศัยกันอ่ะเขาต้องอพยพไปเลยนะครับไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาสร้างเรือ ดี ไอ วาย ของเขาไว้โดยการที่เอาล้อรถนะครับแล้วก็มาใส่กับไม้นะครับ
เป็ดอยู่บนหลังคานู่นน่ะ
ไหนเป็ด
บ้านหลังนู่นน่ะ
ไหนวะเออว่ะเป็ดมันอพยพขึ้นไป
ไหน
คิดดูว่าเป็ดเป็ดมันขึ้นไปได้ไงวะตอนนี้ร้านนะครับถล่มหมดเลยในซอยนี้เนี่ยแล้วคราวนี้รอพอเรามาสำรวจหลังจากที่น้ำมันพัดผ่านไปเราเริ่มสงบนะครับปรากฏว่าบ้านเรือนพังแบบนี้เลย
ทุกคนเรามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้ว
เออน้ำท่วมสูงมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นร้านอาหาร
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยน้ำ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 อุ้ยบ้านเขาแบบท่วมมิดเลยนะพี่เมย์หลังเนี้ย
โอ้ โห ใช่ ดูรั้วดิไม่เหลือเลย
รั้วเกือบหายอ่ะอันนี้เป็นบ้านใหม่ที่คนเขายังไม่ย้ายเข้ามาเลยนี่หว่า
ใช่ ไม่มีของอะไรเลย
โอ้หน้าบ้านเป็นสวนน้ำ water park เลยอะครับเพื่อนๆ <laughs> คือถ้าเกิดบ้านเราอยู่อย่างนี้นะคือน้ำตาจะไหลเลยนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไปแข่งเรือยาวแทนแล้ว
<laughs> ผมกำลังคิดว่าคลิปนี้นะครับเราได้เห็นไปแล้วนะว่าทุกคนใช่ไหมว่าบ้านเรือนนะครับโดนจมอ่ะแบบแล้วก็ได้รับผลกระทบเยอะมากเลยแต่ประเด็นเลยคืออย่างที่บอกไปมันมีจระเข้หลุดมาเว้ย
ใช่
ไอ้ที่มันน่ากลัวตรงนี้แหละพี่แก จระเข้เวลาเขาเจอเนี่ยเขาอาจจะโดนจับไปกินก็ได้นะชาวประมงอ่ะทีนี้เนี่ยเราอาจจะทำคอนเทนต์คอนเทนต์ใหม่มันไม่มีใครเคยทำในโลกนี้มาก่อนบอส
นั่นอะไรผมยังคิดไม่ออกเลย
คอนเทนต์
คนก็คือช่วยจระเข้ตอนน้ำท่วม
สตู hiend จะมีจระเข้ฮัลโหล
เรือ
น้ำมัน
อุ้ยน้ำแรงมากอุ้ยสะพานขาดพี่เมย์ตรงนั้นดู
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ดิ เฮ้ย
ไม่เอาไม่ไป
ทุกคนดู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 มันพัดหลอกไปเว้ย
ไม่
บอสบอสบอสกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่พาพี่เมย์กลับไป อุ้ยตายแล้ว
ได้ไหมได้ไหมกลับได้ไหม
ดูดูดูพี่เมย์ดูกระแสน้ำดิ เฮ้ยมันหมุนมันหมุนมันหมุน
อุ้ยมันหมุนน่ะอู้เรากลับกันเถอะ
เฮ้ยดูดิเราหมุนอะเราหมุน
ลันดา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 
แต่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  ลงอย่างเงี้ยลง
เฮ้ยตรงนั้นน่ะน้ำมันนิ่งอ่ะดูดิเห็นป่ะ
เออว่ะ
น้ำมันแบบไม่ไหลแต่ตรงนี้มันไหลมันคืออะไรอ่ะ
ไปเร็วๆเอาไปเร็วๆเอาไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
บอสไอ้เคตามมาแล้วบอส บอสแล้ว ด้านหลังบอสด้านหลังพี่เห็นหัว อุ้ย
เราทิ้งบ้านไปเลยเราไปไปเลยเร็วๆเร็วๆ
เปิดโหมดเทอร์โบตายหมดเลย
เหนื่อย
อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าสุดท้ายแล้วอะครับทุกคนจะให้ไปพายหาจระเข้แบบเนี่ยจระเข้อยู่ไหนจระเข้อยู่ไหนอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้อะ
ใช่ใช่เราจะใช้วิธีการในการไปทิ้ง contact ไว้แบบชาวประมงเราเจอชาวประมงก็บอกว่าพี่ครับถ้าเกิดแบบเจอจระเข้ติดต่อผมนะแล้วผมก็จะพาชาวประมงไปเล่น Squid Game ไปเล่น Squid Game
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แล้วเราก็จะทำการซื้อจระเข้ต่อเขาอีกทีหนึ่งอันนี้คือการช่วยจระเข้แล้วก็น่าจะได้ผลที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนเดี๋ยวพาไปดูถนนที่มันถล่มแบบเส้นถนนแบบนี้นะครับที่มันถล่มโคตรน่ากลัวเลยโอ้โหมาดูนี่ครับเพื่อนๆ
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ระวังระวัง
โอ้โห
โอ้โห คือดูดูมันตัดแบบเส้นตรงเลยอ่ะพี่เมย์
ใช่
ดูดิว้าย
มันเหมือนมันหักเปาะเอาอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันไปฝั่งนั้นต่อไม่ได้เลยนะครับทุกคนดูดิเส้นถนนตรงนั้นมันตัด ตัดขาดไปหมดเลยเป็นคลื่นแบบเป็นมวลน้ำที่เยอะมากแล้วแบบมันไม่มีที่ระบายมันไม่มีมาก่อนมันก็ถล่มป้าบป้าบถล่ม ดูดิดิ เสาตรงเตงตรงเตงเลยอ่ะ
น้องตรงเตงเดี๋ยวนะ
อ้าว
แล้วอย่างนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างในอ่ะเขาจะออกมาได้ปะ
มันก็น่าจะมีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับอูจะลองดูว่าน้ำมันแรงขนาดไหน
เออ โห
อูแรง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 
โห
จับไว้จับไว้จับไว้
อ้าวช่วยด้วย คลิปนี้นะครับเราก็มาสำรวจนะครับบรรยากาศน้ำท่วมนะซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะตอนนี้คือมันอยู่ค่อนข้างวิกฤตแล้วมันมีโอกาสที่จะวิกฤตหนักกว่านี้ด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมฝากขนมสแน็คแจ็คนะครับผมขนมดีของคนดีด้วยสองรสชาตินะครับผมรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy แล้วก็รสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วนะครับไปหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับถึงจะเป็นคำเล็กๆแต่ว่าให้รสชาติที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าฝนตกก็เปล่าวะพี่เมย์ฝนตกเหรอ
เฮ้ยเออเนี่ยเมฆมันพายุจะเข้าแล้วนะพี่ฝนตก
ใช่ไหม
พายุแรง
ฝนตกแรงมาก แรงเกินไปแล้วครับทุกคนครับสูญสลายบ๊ายบายจ้า ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย